ตัดยอดแบบใหม่นะครับ คือเราจะเหลาแล้วเราจะเหลือโดไว้ เหลือโดไว้ เนี่ยเนี่ยผมจะตัดตรงนี้ จะเหลือโดไว้ นี่ประมาณเท่าขานะครับ ในกล้องอาจจะดูเล็กนะครับแต่ใช้ได้ ก็เรื่อยเลยครับ หีบอืม อืมลงไปแล้วครับ ง่าย ไม่เหนื่อย ครับถ้าใช้เลื่อยมือยังพอได้ หอบครับ อันนี้เสร็จแล้วแป๊บเดียว ดีกว่าจะมา เลื่อยมืออยู่ เรามี สมัยนี้เครื่องมือตุ้นตุ้นเองให้เราใช้เขาไม่ได้จ้างผมนะครับเนี่ยผมแค่มาแนะนำว่าเออมันราคามันน่าใช้นะครับแบรนด์นี้ เพราะมันเป็นของคนไทยนะครับแบรนด์แบรนด์ประเทศไทยถ้าผม เข้าใจไม่ผิดนะครับแบรนด์ประเทศไทยก็คือมีรับประกันดีกว่าเราไปซื้อของจีนครับ ดีกว่าเยอะเลยครับดีกว่าไปซื้อของจีน พังแล้วก็สามารถซ่อมได้ ส่งเคลมได้ เคลมฟรีด้วยครับไม่เสียเงินนะครับถ้าอยู่ในระยะประกันของมันครับ เนี่ย ครับนี่ครับ อ่าอันนี้ผมใช้เบ็ด เบ็ดสองแอมป์นะครับ นี่ครับ แล้วก็เลื่อย เบ็ดเบ็ดก้อนก้อนเล็กของของเขานะครับในยี่ห้อนี้มันแค่สองแอมป์ มันจะมีใหญ่กว่านี้แต่ว่ามันหนักครับ เท่านี้ก็พอใช้ได้แล้วนะครับ ก่อนก่อนจะตัดผมจะนับ นับกิ่งก่อนนะครับ นับกิ่ง ผมจะไว้ประมาณต้นละยี่สิบกว่ากิ่งนะครับประมาณนั้นสามสิบ อ่าถ้าเกินอย่างนั้นผมก็จะตัดตัดเท่าที่ว่าผมนับไว้นะครับว่าจะเหลือเท่าไหร่ โดยใช้เลื่อยนี่ครับ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหก ยี่สิบแปดสามสิบโอ้อย่างไรเยอะตัดได้เยอะ ผมจะขึ้นตัดนะครับ ผมก็เชือกเอาไว้ เอาไว้ สะพายครับ เดี๋ยวก็ขึ้น นะครับ มันมันใช้ดีมากครับผมก็เลยอยากจะแนะนำอยากจะรีวิวให้ดู ครับสบายครับไม่ต้องออกแรงอยู่ ตัดกิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะตัดยอดด้วยนะครับต้นนี้ ตัดเพลินนะครับตัดมัน ต้องเลื่อยให้เหนื่อยอยู่ เสียวมือ ระวังอย่า เลื่อยแขนตัวเอง นะครับ ผมจะไว้ประมาณนี้ครับผมจะตัดยอด ผมจะเหลา เหลาขึ้นไปเลยนะครับ ตัดยอดแบบใหม่นะครับ คือเราจะเหลาแล้วเราจะเหลือโดไว้ เหลือโดไว้ เนี่ยเนี่ยผมจะตัดตรงนี้ จะเหลือโดไว้ นี่ประมาณเท่าขานะครับ ในกล้องอาจจะดูเล็กนะครับแต่ใช้ได้ เรื่อยเลยครับ หีบอืม อืมลงไปแล้วครับ ง่าย ไม่เหนื่อย ครับถ้าใช้เลื่อยมือยังพอได้หอบครับ อันนี้เสร็จแล้วแป๊บเดียวดีกว่าจะมา เลื่อยมืออยู่ เรามี สมัยนี้เครื่องมือตุ้นตุ้นเองให้เราใช้มีเยอะครับ ไม่จำเป็นต้อง ทำแบบเดิมแบบเก่า นะครับ ประมาณนี้ครับ แต่งให้มันดูโล่งๆ แบบก้อนเล็กนี้ ตัดได้ประมาณ นี่ครับระดับไฟมันจะบอกอยู่ยังมีเต็มอยู่เลยนะครับ ประมาณยี่สิบต้นใบๆครับ นี่ครับ อ่า โอซูกะรุ่น โอ ซี เอ็ม ซี ห้าสามหก ใบ บาเลื่อยหกนิ้ว ห้าพันสามร้อย รอบต่อนาทีนะครับ นี่ครับรอบของมัน โอเคครับขอบคุณที่ ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจจะซื้อ ตามผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ในใต้คลิปนะครับ ไปสั่งซื้อกันได้นะครับคุ้มครับยี่แบรนด์นี้ ตัดมา สองร้อยต้นได้แล้วครับ แต่งมาสองร้อยต้นนะครับดูสภาพครับ เนี่ย โอเคครับขอบคุณมากๆครับ